ครับผมกลับแล้วนะครับ ตอนนี้ล่าสุดเรียบร้อยแล้วเคลียร์ นี่นะครับบรรยากาศเดินทางกลับแล้วนะครับ ทีมงาน ครับขอบคุณครับ กลับแล้วนะครับ ขอบคุณพี่อ้อมนะครับรูทีนแซดนะครับ ที่เลี้ยงอาหารมื้อนี้นะครับ กับทีมงาน
เลยวะ รถเฮานะ นกยุง
เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับ ของทีมงานลุงพล
ไปส่งหน้าบ้าน ไปส่งอันข้างบ้านเด้อ เดี๋ยวจะบอก ยายจะ ลงบ้านเลย
คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ